สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยสังเกตกันไหมคะว่า เวลาเกิดเรื่องร้ายๆ ใหญ่ ๆ ขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือว่าภัยพิบัติอะไรก็ตาม สิ่งที่ตามมาเร็วมากในโซเชียลมีเดียก็คือการขุดโพสต์เก่าๆ ขุดคำทำนาย แล้วก็จะมีคนมาบอกว่า นี่ไง เห็นไหมเขาเตือนแล้ว
ใช่เลยครับ มันเป็น pattern ที่เกิดขึ้นซ้ำๆเลยนะ เหมือนเป็นสัญชาตญาณของคนเรามั้งครับ ที่พยายามจะหาคำอธิบายให้กับความโกลาหล คือเราอาจจะทนไม่ได้ที่เรื่องร้ายๆมันเกิดขึ้นมาแบบสุ่มๆ ไม่มีเหตุผล พอมีคำทำนาย มันเหมือนทำให้เรื่องพวกนั้นมีความหมายขึ้นมานะครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เราจะมาตามรอยเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่เริ่มต้นจากคำทำนายของหมอปลายเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางราง แล้วเราจะดูกันว่าคำทำนายนั้นนะคะมันถูกเอามาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เครนถล่มทับรถไฟที่เกิดขึ้นจริง ๆ ได้ยังไง และที่สำคัญนะคะ เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น มันบานปลายไปเป็นดราม่าข้ามชาติกับฝั่งกัมพูชาด้วย
โอ้โห ครบสูตรเลยนะครับ จากเรื่องความเชื่อในประเทศไปสู่โศกนาฏกรรม แล้วก็ไปจบที่สงครามคีย์บอร์ดระหว่างประเทศ น่าสนใจมากครับว่าความเชื่อโศกนาฏกรรม แล้วก็อัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมาเจอกันได้ยังไง
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลยดีกว่าค่ะ ก็คือคลิปคำทำนายของหมอปลายที่กลับมาเป็นไวรัล คลิปนี้มาจากรายการตามรอยนาคราชนะคะ เผยแพร่ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมปี 2568 เป็นการทำนายดวงภาพรวมของปีถัดไป ที่หมอปลายเรียกว่าเป็นปีม้าลุยไฟ
แค่ชื่อก็รู้สึกได้ถึงความร้อนแรงแล้วนะครับ ปีม้าลุยไฟ เหมือนเป็นการปูเรื่องไว้ก่อนเลยว่า ปีนี้ต้องมีอะไรไม่ธรรมดาแน่
ใช่ค่ะ แล้วในคำทำนายนะคะ หมอปลายเจาะจงเลยว่าให้ระวังเรื่องรถไฟฟ้า แล้วก็ให้ภาพที่ค่อนข้างชัดด้วยนะ ว่าเห็นภาพล้อเยอะๆ เห็นตอนเบรก มีภาพรถหลุดราง แล้วก็ keyword ที่สำคัญที่สุดเลยที่กลายเป็นไวรัลเลยก็คือคำว่าน็อตหลุด
ๆน็อตหลุด
ใช่ค่ะ แล้วยังขยายความด้วยว่าสาเหตุอาจจะมาจากล้อเสียแต่ฝืนใช้ หรือไม่มีการตรวจเช็ค
อืม คำทำนายแบบนี้ทรงพลังมากนะ คือมันมีความก้ำกึ่ง ระหว่าง ความเฉพาะเจาะจง กับความคลุมเครือ รถไฟฟ้ากับน็อตหลุด นี่ฟังดูเจาะจงมาก แต่คำว่าล้อเยอะๆเนี่ย รถอะไรบ้างที่ไม่มีล้อเยอะๆใช่ไหมครับ มันตีความได้กว้างมาก ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดที่ไปกระตุ้นกลไกทางจิตวิทยาที่เราเรียกว่า confirmation bias
อ๋อ การเอนเอียงเพื่อยืนยันใช่ไหมคะ ที่แบบเหมือนสมองเราจะหาแต่สิ่งที่ตรงกับที่เราเชื่ออยู่แล้ว
ใช่เลยครับ เหมือนเวลาที่เราอยากจะซื้อรถสีแดง จู่ๆก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมบนถนนมีแต่รถสีแดงเต็มไปหมด ทั้งที่จริง ๆจำนวนรถมันก็เท่าเดิมนั่นแหละ แต่เหมือนสมองเรามันเปิดฟิลเตอร์หาสีแดงอะครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วมันก็มีอีกกลไกหนึ่งที่ทำงานคู่กันด้วยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า Texas Sharpshooter Fallacy
ใช่ครับ การหลงผิดของมือปืนเท็กซัส
ชื่อเท่มากเลยค่ะ มันคือยังไงนะคะ
ลองนึกภาพคาวบอยคนหนึ่งครับ ยิงปืนมั่วๆไปที่กำแพงโรงนา พอยิงเสร็จก็เดินเข้าไปดู แล้วก็ไปหารอยกระสุนที่มันกระจุกตัวกันมากที่สุด แล้วค่อยวาดเป้าธนูรอบๆตรงนั้น แล้วก็ประกาศว่า เนี่ยฉันเป็นสุดยอดมือปืน
อ๋อ คือยิงก่อนแล้วค่อยวาดเป้าทีหลัง ในกรณีนี้ก็คือ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อน แล้วคนก็ค่อยย้อนกลับไปหาคำทำนายเป็นร้อยเป็นพันเรื่อง แล้วพอเจออันที่มันดูใกล้เคียงที่สุด ก็เอามาวงแล้วบอกว่า นี่ไง ตรงเป๊ะ
ถูกต้องครับ โดยที่ไม่สนใจคำทำนายอีก 900 กว่าเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นจริงเลย เพราะสองกลไกนี้มันทำงานด้วยกันนะ confirmation bias ที่มองไปข้างหน้ากับ Texas Sharpshooter ที่มองย้อนหลัง โอ้โห มันสร้างภาพลวงตาที่ทรงพลังมาก ว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้ว
ค่ะ แล้วภาพลวงตานี้มันก็ชัดขึ้นมาทันทีเลย เมื่อเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นจริง ๆ เหตุการณ์ก็คือ เครนก่อสร้างขนาดใหญ่ถล่มลงมาทับรถไฟขบวนที่ 21
ครับ
เป็นภาพที่น่าสลดใจมาก
ใช่ครับ
แล้วทันทีที่ข่าวออกไป โลกโซเชียลก็คือ ลุกเป็นไฟเลย คลิปคำทำนายของหมอปลายนี่ถูกแชร์เป็นหมื่นเป็นแสนครั้งในไม่กี่ชั่วโมง
แล้วการถกเถียงก็การมาทันทีเลยใช่ไหมครับ ว่าสรุปมันตรงหรือไม่ตรงกันแน่
ใช่ค่ะ ประเด็นใหญ่สุดที่คนเถียงกันก็คือ รถไฟขบวนที่ 21 ที่เกิดเหตุเนี่ย มันเป็นรถไฟดีเซลราง ไม่ใช่รถไฟฟ้า
อ่า
ซึ่งถ้าว่ากันตามตัวอักษรเป๊ะๆ นี่คือจุดที่ไม่ตรงเลย ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากค่ะ แต่ก็นั่นแหละครับ ความเชื่อของคนเรามันยืดหยุ่นได้ ก็มีคนพยายามจะตีความว่า ถึงรถไฟจะไม่ใช่รถไฟฟ้า แต่เครนที่ถล่มลงมาเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง
อ๋อ ซึ่งในอนาคตมันคือระบบไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
โห นี่คือการขยายขอบเขตของคำทำนายให้มันกว้างออกไปอีกนะคะ เหมือนทำนายว่าบ้านจะไฟไหม้ แต่พอลงรถข้างๆ ไฟไหม้ก็บอกว่าเห็นไหมก็อยู่ในรั้วเดียวกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการยืดตรรกะเพื่อให้เรื่องมันลงล็อก
ครับ
แต่จุดที่ทำให้คนส่วนใหญ่คล้อยตามและเชื่อจริง ๆ เนี่ย ไม่ใช่เรื่องประเภทรถไฟนะครับ แต่เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่มันไปตรงกันแบบไม่น่าเชื่อ
คือเรื่องสาเหตุของอุบัติเหตุเหรอคะ ใช่เลยค่ะ ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนเลย จากข้อมูลที่วิศวกรเข้าไปตรวจสอบพื้นที่นะคะ เขาให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุเบื้องต้นมาจากเหล็กเก่า การก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็มีประโยคสำคัญที่เขาพูดออกมาว่า ไม่มีการตรวจสอบเกี่ยวกับน็อต
อู้คำว่า น็อต มันไปพ้องกับคำว่า น็อตหลุดในคำทำนายพอดี
พอดีเป๊ะเลยค่ะ
ถึงแม้ความหมายจริง ๆ อาจจะไม่เหมือนกัน 100%นะน็อตหลุดคือมันคายตัวออกมาเอง แต่การไม่มีการตรวจสอบน็อต มันก็สื่อถึงปัญหาเกี่ยวกับน็อตเหมือนกัน นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเลยสินะครับ ที่ทำให้ภาพมันสมบูรณ์ในสายตาคนเชื่อ
ใช่ค่ะ มันกลายเป็นหลักฐานชิ้นเอกที่ทำให้คนมองข้ามจุดที่ไม่ตรงอื่น ๆ ไปหมดเลย
มันคือการสร้าง narrative หรือเรื่องเล่าขึ้นมาเพื่อทำความเข้าใจโลกนะครับ โดยเฉพาะในเวลาที่เราตกใจหรือเสียใจ การมีคำอธิบาย แม้จะเหนือธรรมชาติ มันก็ยังดีกว่าการยอมรับว่าเรื่องร้ายๆมันเกิดขึ้นแบบไร้เหตุผล
แต่ในขณะที่คนไทยกำลังถกเถียงกันเรื่องนี้นะคะ เรื่องราวทั้งหมดก็ถูกเหมือนถูกไฮแจ็คไปในทิศทางที่ไม่มีใครคาดคิดเลย
ครับ
จากดราม่าในประเทศมันลามไปเป็นดราม่าข้ามพรมแดนค่ะ เมื่อมีคนจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาแสดงความเห็นในลักษณะที่เรียกว่าสาดน้ำมันเข้ากองไฟเลย เริ่มจากผู้ใช้โซเชียลมีเดียชื่อบักบอยโคศกแล้วทมอย ที่โพสต์ว่าเหตุการณ์ในไทยคือกรรมตามสนอง
กรรมตามสนอง จากเรื่องอะไรครับ
เขาเชื่อมโยงไปถึงเรื่องปราสาทเขาพระวิหารในอดีตเลยค่ะ
โอ้โห ไปไกลเลยนะครับ
ค่ะ เขาอ้างว่าไทยเคยยิงเครนที่เขาพระวิหาร พอตอนนี้เครนล้ม ประเทศไทยก็เลยล้มตาม
เป็นการกระโดดข้ามตรรกะไปหลายขั้นมากนะครับ คือเอาอุบัติเหตุมาตีความใหม่ให้เป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์
แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวค่ะ มีอินฟลูเอนเซอร์ชาวเขมรอีกคนชื่อนานา คนนี้ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงกว่ามาก และที่สำคัญคือเขาเลือกพูดเป็นภาษาไทย
นั่นคือตั้งใจสื่อสารมาถึงคนไทยโดยตรงเลย
ชัดเจนเลยค่ะ เขาใช้คำว่าสมหน้าหน้า บอกว่าคนไทยชั่ว แล้วก็บอกว่านี่เป็นแค่การเริ่มต้นของการรับกรรม
การเลือกใช้ภาษาไทยนี่เป็นการกระทำเชิงยุทธศาสตร์ในสงครามข้อมูลเลยนะครับ มันการันตีได้เลยว่า ข้อความจะไปถึงกลุ่มเป้าหมาย และก็จะสร้างแรงกระเพื่อมทางอารมณ์ได้แน่นอน ปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนภาพของสิ่งที่เรียกว่า attention economy หรือเศรษฐกิจแห่งความสนใจได้ดีมาก
มันเกี่ยวข้องกันยังไงคะ อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
คือในโลกออนไลน์เนี่ย ความสนใจมันเหมือนเป็นสกุลเงินที่มีค่าที่สุด คอนเทนต์ที่กระตุ้นอารมณ์รุนแรงได้ ไม่ว่าจะโกรธ เกลียด รัก ตลก มันจะถูกอัลกอริทึมดันให้แพร่กระจายได้เร็วกว่าคอนเทนต์เรียบๆเสมอ การโพสต์แสดงความสะใจกับโศกนาฏกรรมของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย มันคือคอนเทนต์ที่การันตี engagement ได้100%เลย
เพราะมันจะทำให้เกิดการโต้เถียง การด่าทอ การแชร์ต่อด้วยความโกรธ
ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่อัลกอริทึมชอบ
กลายเป็นว่าความทุกข์ของคนอื่นถูกเอามาใช้เป็นเชื้อเพลิงปั่นกระแสให้ตัวเอง เป็นการสร้างตัวตนบนความเจ็บปวดของคนอื่น ซึ่งมันน่าเศร้ามากเลยนะคะ
ครับ ในข้อมูลก็วิเคราะห์ไว้แรงเหมือนกันนะว่ามันสะท้อนถึงจิตใจที่ต่ำตมและไร้จิตสำนึก ซึ่งก็น่าเศร้าที่ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบความขัดแย้งออนไลน์ที่เกิดซ้ำๆระหว่างสองประเทศอยู่แล้ว
จริงค่ะ เรื่องประเด็นวัฒนธรรมประวัติศาสตร์นี้มีมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ แต่การนำโศกนาฏกรรมจากอุบัติเหตุสดๆ ร้อนๆ มาใช้เป็นเครื่องมือเนี่ย ถือว่าเป็นการยกระดับความขัดแย้ง ไปสู่จุดที่ตกต่ำลงไปอีก
เป็นการเดินทางของเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าเศร้ามากเลยนะคะ จากคำทำนายในห้องส่ง
ครับ
ถูกขยายความด้วยอคติทางความคิดของเราเอง จนกลายเป็นความจริงในโลกออนไลน์ แล้วความจริงนั้นก็ถูกฉกไปเป็นอาวุธในสงครามคีย์บอร์ดข้ามพรมแดน
ใช่เลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์เดียวเนี่ยสามารถถูกมองผ่านเลนส์ที่ต่างกันสุดขั้วได้จริง ๆ ทั้งเลนส์ความเชื่อ เลนส์จิตวิทยามวลชน ไปจนถึงเลนส์ความขัดแย้งทางการเมือง เราได้เห็นสามเหลี่ยมอันตรายของยุคดิจิตอลเลย คือ 1. ความเชื่อดั้งเดิม 2. กลไกทางจิตวิทยาที่ทำให้เราเห็นในสิ่งที่อยากเห็น และ 3. โซเชียลมีเดียที่คอยขยายเสียงความเกลียดชังให้ดังกว่าปกติ
และก่อนที่เราจะจบกันไปในวันนี้ มีประเด็นอะไรอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ไปคิดกันต่อไหมคะ
กับ ผมอยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายไว้นะครับ ในยุคที่ข้อมูลอารมณ์ความเชื่อมันแพร่กระจายไปได้เร็วและไร้การควบคุมแบบนี้ เราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองจากการถูกชักจูงโดยเรื่องเล่าที่ดูเหมือนจะสมเหตุสมผล แต่จริง ๆ เต็มไปด้วยตรรกะวิบัติแบบนี้ได้ยังไง และที่สำคัญที่สุด ผมว่าเราต้องถามตัวเองว่าเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน ระหว่างความพยายามที่จะค้นหาความหมายในโศกนาฏกรรมเพื่อปลอบใจตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ กับการปล่อยให้การค้นหานั้น มันแปลเปลี่ยนไปการสร้างความเกลียดชังต่อคนอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เส้นแบ่งที่ว่านั้นมันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ